สวัสดีครับ ผมม่อนสุภกรในช่องม่อนคลาสสิก วันนี้จะพาพี่ๆไปเยี่ยมชมโบราณสถานเจดีย์ทรายที่บ้านพลับตำบลดู่ทุ่งอำเภอเมืองยโสธรจังหวัดยโสธรที่นี่ถือได้ว่าเป็นสถานที่เร้นลับและก็มีปริศนามากมายเกี่ยวกับเจดีย์ทรายแห่งนี้ และผมได้มีโอกาสไปพูดคุยกับคุณยายท่านหนึ่งนะครับ ที่อยู่ในพื้นที่นี้ท่านอ้างว่าพ่อของท่านอายุ เก้าสิบหก ปีเกิดมาก็เห็นเจดีย์ทรายแห่งนี้แล้ว เชื่อได้ว่าเจดีย์ทรายนี้มีอายุไม่ต่ำกว่า สองร้อย ปี เดี๋ยวเรื่องราวจะน่าตื่นเต้นและเป็นอย่างไรและสถานที่แห่งนี้น่าเข้ามากราบไหว้หรือมามูหรือไม่ติดตามกันเลยครับ
แม่คนบ้านนี่อยู่บ่
แม่น
ผมถามเนี่ยอันป้ายเจดีย์ทรายเนี่ยเขาเฮ็ดมันโดนแล้วบ่กองทรายมันมาจากมันมาจากไสครับคำความหมายคือหยังขออยากสัมผัสเนี่ย
โดนละเด้ล่ะ แม่ก็เกิดมาก็เห็นโลดแม่น
เกิดมาก็เห็นเลยแม่นบ่ เกิดมาก็เห็นเลย
แต่ถามพ่อว่าอันก็เกิดมาก็เห็นโลด
อ่า อ๋อรุ่นพ่อเฮาเกิดมาก็เห็นแล้วกองใหญ่ซ้ำนี่บ่ครับ
แม่น ของซ้ำนี่ซ้ำเก่า
อืม อ๋อ
บ่น้อยบ่ใหญ่
แต่บ้านนี้แต่ละปีมีพิธีหยังอยู่บ่เฮ็ดบุญเฮ็ดหยังกะกลางบ้านก็มาเฮ็ดอยู่นี่แม่นบ่
เฮ็ดเฮ็ดบุญอยู่ แม่นของ
แต่ว่าก็บ่ทราบความหมายว่ามันมีมาจากหยังแม่นบ่
บ่ฮู้
อ๋อรุ่นพ่อเฮาเกิดมาก็เห็นแล้วอ๋อ
แม่น ร้อยปีแต่พ่อก็เก้าสิบหกแล้วเนาะแต่บุญ
อ๋อ อ๋อ
ก็ว่าอัน เห็นจะได้ว่าสั่น
อ๋อ
ก็ซ้ำนี่แหละบ่ ใหญ่บ่น้อยก็ซ้ำเก่าขนขึ้นเท่าไรก็ซ้ำเก่า
อ๋อ อ๋อเคยมีคนขุดบ่
บ่
บ่มีเนาะอืมตอนมีแต่ผู้เอาดินมาเติมกันแม่นบ่อ๋อ
บ่ แม่น
โอเคโอเค
ขอบคุณข้อมูลจากคุณยายบ้านพลับนะครับ ให้ข้อมูลได้ชัดเจนมาก คุณยายทันสมัยนะครับรถสามล้อติดเครื่องยนต์แล้ว <laughs> นะครับ แล้วเราก็ไปกันเลยครับ ได้ฟังเรื่องราวแล้วแม่นะครับ ต้องไม่ต่ำกว่า สองร้อย ปี คุณยายบอก คุณพ่ออายุ เก้าสิบหก ปี เกิดมาก็เห็นแล้วว่าอย่างนั้นมาครับ เราก็เข้ามาตามป้ายพระฤาษีบอกเลย ก็จะมาที่ทุ่งนาท้ายหมู่บ้าน เมื่อเข้ามาแล้วก็จะเจอน่าจะเป็นพะเนินนี่แหละ ตรงนี้แหละนะครับ เจดีย์ทรายที่ศักดิ์สิทธิ์จะมีป้ายบอกอย่างชัดเจนว่าเป็นโบราณสถานเจดีย์ทรายของบ้านพลับแห่งนี้ เจดีย์ทรายบ้านพลับอ่ามาถึงแล้วนะครับ เมื่อเข้ามาแล้วก็จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีพระมีพระสังฆจายแล้วก็มีพระพุทธรูปอยู่ในซุ้ม สถานที่จะบอกว่าวังเวงก็ไม่ใช่มีบ้านคนแต่ว่าน่าจะมีปริศนาเร้นลับ และมูลเหตุแห่งการสร้างเจดีย์ทราย ก็ต้องสืบค้นกันต่อไป คุณยายบอกว่าจะมีพิธีการทำบุญเหมือนทำบุญเลี้ยงพระในหมู่บ้านก็จะทุกช่วงเดือนหกก็คือบุญบั้งไฟ จะมีงานบุญประเพณีที่นี่และจะมีการเติมทรายเป็นการเติมทรายจากลูกหลานของบ้านพลับเพื่อให้กองทรายนั้นอยู่คู่กับชุมชนต่อไปเดี๋ยวจะพาไปสำรวจรอบๆกันครับผม ด้านบนนั้นก็จะมีเสา มีทั้งเสาธงชาติ และก็มีธงของพระพุทธศาสนาเคียงคู่กัน มาถึงแล้วก็เพื่อเป็นสิริมงคลก็ลองเดินดูก่อนเนาะ เดินเวียนขวานี่แหละเป็นทักษิณาวัตร เป็นลักษณะดินทรายกองทราย โอ้ยผมว่าน่าจะสูงสักประมาณสิบเมตรเลยนะ สูงมากจริงๆเทียบกับตัวผม เราเดินขวาสักหนึ่งรอบก่อน นี่ครับนี่นี่นี่ครับนี่นี่นี่ผมถามคุณยายว่ามีการขุดไหมยายบอกไม่มีนะครับ แต่นี่อันนี้น่าจะเป็นน้องหมาที่มาขุดนะไม่ไม่ใช่ฝีมือของมนุษย์นะครับ อันนี้เป็นทรายเนาะของคู่กันนะครับ น้องหมามาขุดไว้นะครับ แล้วก็จะมีร่องรอยของธูปเทียนดอกไม้สำหรับผู้ที่มาบูชา และด้านบนนั้นจะมีเสาเป็นเสาไม้ไม่รู้ว่าเป็นหลักบ้านหรือเป็นใจของหมู่บ้านหรือเปล่า อันนี้ผมก็ไม่ทราบนะครับ ต้องสืบค้นข้อมูลกันต่อไป บรรยากาศแหม่น่าเข้ามาศึกษาอย่างยิ่งครับว่าความหมายคืออะไร หรือใครอยู่ในพื้นที่ก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับ คอมเมนต์ได้ว่าคืออะไร แต่อยากบอกอย่างหนึ่งเลยว่า บรรยากาศที่นี่สดชื่นจริงๆครับ อยู่กลางทุ่งนา บรรยากาศเขียวชอุ่ม หากจะสังเกตดินทรายก็ไม่น่าจะใช่ทรายแม่น้ำน่าจะเป็นดินทุ่งนานี่แหละ เป็นดินร่วนปนทราย เป็นดินคล้ายๆ ดินท้องทุ่งนาที่มีคนนำมาก่อไว้ไม่ใช่ดินทรายของแม่น้ำนะครับ ก็จะมีพระพุทธรูปที่ปั้นจากมือของชาวบ้านนะครับสวยคลาสสิกครับงดงามมาก อยู่ใต้ต้นไทรเป็นปางไสยญาติก็มากราบขอพรได้ และมีพระสังฆจายองค์ใหญ่ เชื่อได้ว่าพระสังฆจายจะดลบันดาลโชคลาภทรัพย์เงินทอง ก็เหมาะแก่การมากราบไหว้ขอพรอย่างยิ่ง และมีพระพุทธรูปที่ปั้นจากมือของชาวบ้าน ที่ซุ้มแห่งนี้ก็มากราบขอพรได้นอกจากมีเจดีย์ทรายที่ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็มีพระพุทธรูปมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายมากราบขอพรกัน ก่อนกลับก็ถ่ายรูปสักหน่อยนะครับ ถ่ายรูปสักหน่อยเป็นที่ระลึกเพื่อเป็นที่ระลึกว่าได้มาแล้วครั้งหนึ่งเคยได้มากองทรายปริศนาแห่งบ้านพลับแห่งนี้ มีที่เดียวในประเทศไทยครับ มีที่เดียวในประเทศไทย เชิญได้เชิญมาเยี่ยมชมได้ ที่บ้านพลับตำบลดู่ทุ่งอำเภอเมืองยโสธรจังหวัดยโสธรบ้านนี้อยู่ติดถนนแจ้งสนิททางเชื่อมระหว่างจังหวัดร้อยเอ็ดและยโสธรสามารถเข้ามาได้ไม่ไกลครับผม